ค่ะบอสบิ๊กกับครูกีตาร์ก็ได้แต่งหญิงนะคะ แล้วก็ได้มีการสัมภาษณ์ด้วยนะคะว่า ครูกีตาร์เนี่ยมาทำงานที่ค่ายโตเกียวมิวสิกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งครูกีตาร์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า คือก่อนหน้านี้เป็นครูสอนเต้นนะอยู่ที่ สตูดิโอโบนิตัสนะเป็นของครูกีตาร์แล้วก็แต่ก่อนน่ะเวลาทำงานก็คือจะอยู่ที่สตูดิโออย่างเดียวจะอยู่ที่สตูดิโออย่างเดียว แต่พอมาทำงานกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแล้วล่ะโอ้โหได้ไปหลายที่เลยล่ะค่ะทุกคนเรียกได้ว่าไปหลายจังหวัดไปหลายผับนะคะแล้วก็ได้ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเลยซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยคือแต่ก่อนน่ะ ยายครูกีตาร์ก็เคยบอกนะว่าทำไมไม่ไปเป็นหมอลำหรืออะไรที่เขาได้เงินกันเยอะๆอะไรเงี้ยแต่ก่อนครูกีตาร์ก็ไม่ได้เปิดใจนะ คือถ้าทำงานเต้นสอนเต้นก็มีแต่เต้นเต้น ก็จะเต้นพวกเต้นฮิปฮอปเต้นอะไรที่แบบวัยรุ่นเขาเต้นกันแบบนี้นะแต่พอมาอยู่ค่ายโตเกียวมิวสิกโอ้โหได้ใส่ชุดลิเกได้ใส่ชุดเพชรอย่างนี้นะคือรู้สึกว่ามันแปลกใหม่แล้วก็ ตื่นเต้นแล้วก็เป็นงานที่ท้าทายความสามารถมากๆเลยแล้วก็เวลาอยู่ที่หน้าเวทีนี่มีคนมาจับมือมีคนมา กรีดการ์ดอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็ชอบเรานี่หว่าเฮ้ยตัวเองก็มีความสำคัญนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาอยู่ที่ค่ายโตเกียวมิวสิกก็มีบ้านแม่ฮักมีมาลัยมีอะไรต่างๆอย่างนี้นะคะใช่แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้บอสบิ๊กก็พาแต่งหญิงครูกีตาร์ก็ทำได้ดีนะคะ นะใส่วิกนะแต่งตัวเป็นหญิงอะไรอย่างนี้นะเพราะว่า คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ แกจะชอบทำคอนเทนต์แบบแต่งหญิงอยู่บ่อยๆแต่งหญิงอยู่เป็นประจำทุกคนวันนี้ก็พากันใส่เสื้อสายเดี่ยวนะคะกับ เนี่ยครูกีตาร์ก็ใส่เหมือนเชียวทีนี้ก็พากันใส่วิกผมวิกอะไรวิกผมนี้ก็ซื้อมา500กว่าบาทนะคะบอสบิ๊กบอก แล้วในระหว่างนั้นก็มีการพูดคุยกันนะน้องน้ำตาลก็เข้ามาอะไรอย่างนี้ก็มีการแซวกันด้วยกับน้องน้ำตาลนะแล้วก็ได้พูดถึง เพชรนนตุ่นด้วยนะเพชรนนตุ่นแก๊งเพชรนนตุ่นนี่ก็จะมี นำทีมโดยบอสโนตก้องวายุครูชินจังแล้วก็ผู้จัดการโบ๊ท4คนนี้แหละสร้างเพจขึ้นมาแล้ว เพจ หมอลำเพชรนนตุ่นตลกตลกพี่น้องเพิ่นก็พากันแต่งหญิงคือกันค่ะแต่งหญิงไปขายนมขายอีหยังกังอันสี่แยกไฟแดงอีหยังสินะคะพี่น้องเพิ่นพากันเฮ็ดคอนเทนต์นะแล้ว FC ก็มักเด้ FC ก็ไปเบิ่งแล้วก็พากันหัวเราะแล้วก็พากันขำเด้นี่พี่น้องบอสโนนน่ะก็เฮ็ดคือเด้พี่น้องทั้งครูชินจังน่ะก็เฮ็ดคือคักผู้จัดการบอสก็แต่งหญิงพี่น้องแล้วก็พากันแต่งหน้าเป็นแบบตลกโจ๊กเกอร์จังซี่นะเนาะจ้ะ คือ ถ้าเป็นอะไรที่แต่งหญิงอ่ะ FC จะชอบดูนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันสนุกสนานได้หัวเราะได้ขำได้ฮาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อยากให้ มาเจอกันนะ กับหมอลำเพชรโนนตุ่นกับบอสบิ๊กกับครูกีตาร์ก็คือให้แต่งหญิงแบบว่าทั้งแก๊งเลยทั้งค่ายเลยอย่างเงี้ยนะคะทุกคนคงจะสนุกสนานกันน่าดูเนาะโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณ FC นะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะมีอะไรเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังอีกนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ